สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยยินดีต้อนรับเพื่อนๆกลับมาสู่โลกของคริปโตและ Macro Economic อีกครั้งนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นปีที่สำคัญนะที่น่าจับตามองนะครับในโลกของคริปโตนะวันนี้เรามีข้อมูลนะครับจากบริษัทจัดการการลงทุนระดับโลกอย่าง Franklin Templeton นะครับเขามีการคาดการณ์นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ วันนี้ลองมาดูข้อมูลกันหน่อยนะเช่นเคยคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือการลงทุนนะเป็นเพียงข้อมูลที่เอามาแชร์เพื่อนๆฟังกันนะครับ เอ่อบริษัท เอ่อ Franklin Templeton นะครับ บริษัทจัดการการลงทุนระดับโลกนะได้คาดการณ์เกี่ยวกับคริปโตในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยพวกเขาได้ เผยแพร่นะภาพรวมเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเน้นย้ำถึงความก้าวหน้าที่สำคัญนะครับจากความชัดเจนทางกฎหมายการยอมรับในระดับสถาบันและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์ ว่านะข้อแรกกันเนี่ยมีความชัดเจนนะจะมีความชัดเจนทางกฎหมายจะเป็นตัวกระตุ้นนะการเติบโตของตลาดนะโดยหน่วยงานกำกับดูแลในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ เซก นะเนี่ยคาดว่าจะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดโครงสร้างตลาดคริปโตนะครับการพัฒนากฎระเบียบที่ชัดเจนจะส่งเสริมการสร้างผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลายนะครับเช่นกองทุน อี ที เอฟ และหลักทรัพย์ที่ถูกแปลงเป็นโทเค็นนะซึ่งจะเปิดโอกาสให้นักลงทุนสามารถเข้าถึงตลาดคริปโตได้อย่างปลอดภัยโปร่งใสและก็ ง่ายขึ้นด้วยนะครับ สหรัฐเองก็จะกลับมาเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมคริปโตระดับโลกนะ ด้วยกฎระเบียบนะที่เอื้ออำนวยอาจช่วยให้สหรัฐกลับมายืนในฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมคริปโตอีกครั้งนะการปรับนโยบายทางกฎหมายและเศรษฐกิจให้สอดคล้องกันอาจดึงดูดบริษัทและนักพัฒนา ระดับโลกกันเนี่ย เข้ามานะช่วยสหรัฐ คงความสามารถในการแข่งขันในตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ได้นะครับ จะมีการเชื่อมโยงนะระหว่างการเงินแบบดั้งเดิมนะ TradFi และคริปโตนะครับการเงินแบบดั้งเดิมคาดว่าจะเริ่ม เชื่อมต่อนะครับกับโครงสร้างพื้นฐานของคริปโตมากขึ้นนะครับกรอบการกำกับดูแลสำหรับ Stablecoin ถูกระบุว่าเป็นส่วนสำคัญของการบูรณาการนี้นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้สถาบันการเงินรายใหญ่สามารถออก Stablecoin ของตัวเองได้ จะเสริมช่วยเสริมนะ จะช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพนะครับของตลาดและการยอมรับในกระแสหลักด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการขยายตัวของผลิตภัณฑ์นะที่ถูกแปลงเป็นเป็นโทเค็นและ Stablecoin นะครับผลิตภัณฑ์ที่ถูกแปลงเป็นโทเค็นและ Stablecoin คาดว่าจะ ยังคงเป็นแรงผลักดันในการเติบโตของระบบการเงินแบบกระจายศูนย์หรือว่า DeFi ทั่วโลกนะครับ นอกจากนั้นยังมีบทบาทนะของ Bitcoin นะครับในฐานะสินทรัพย์ทางการเงินระดับโลกนะ Bitcoin อาจยืนหยัดบทบาทในฐานะที่เก็บมูลค่าระดับโลกนะครับโดยมีการยอมรับเพิ่มขึ้นจากรัฐบาลและสถาบัน รวมถึงความเป็นไปได้ที่ประเทศต่างๆจะเพิ่ม Bitcoin ในทุนสำรองเชิงกลยุทธ์นะครับ สิ่งนี้อาจทำให้ Bitcoin กลายเป็นสินทรัพย์สำคัญในระบบการเงินโลกเช่นเดียวกับทองคำด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพแบบกระจายศูนย์นะ ก็คาดหรือที่เรียกว่า ดี พิน เนี่ยนะครับ คาดว่าจะมีความต้องการเพิ่มขึ้นในอุตสาหกรรมต่างๆเช่น Logistics Internet of Things โซลูชันแบบกระจายศูนย์เหล่านี้จะมีความสำคัญสำหรับความคุ้มค่านะโปร่งใสและยืดหยุ่นในการดำเนินงานนะครับ การ บรรจบกันนะของ เอ ไอ และคริปโตจะถูกเร่งตัวขึ้นนะครับการผสมผสานเทคโนโลยี ปัญญาระดับปัญญาประดิษฐ์นะครับกับบล็อกเชนคาดว่าจะมีความนิยมมากขึ้นนะครับ เอ ไอ Agent นะใช้ประโยชน์จะใช้ประโยชน์จากบล็อกเชนนะคาดว่า เอ ไอ Agent จะเริ่มใช้โครงสร้างพื้นฐานของบล็อกเชนในการทำธุรกรรม บล็อกเชนและจัดพอร์ตนะครับการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นระบบที่รวมเนื้อหาดิจิทัลและกิจกรรมบนโซเชียลมีเดียกับบล็อกเชนอาจนำเสนอวิธีใหม่ในการจัดการและสร้างรายได้จาก ปฏิสัมพันธ์ดิจิทัลนะครับ นอกจากนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงจากการเก็งกำไรนะสู่การใช้งานจริงนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในพื้นที่คริปโตนะครับโดยเปลี่ยนจากการซื้อขายเพื่อเก็งกำไรไปสู่การใช้งานจริงนะครับเทคโนโลยีคริปโตพื้นฐานคาดว่าจะกลายเป็นส่วนสำคัญของระบบการเงินและการดำเนินงานระดับโลกขับเคลื่อนนวัตกรรมใหม่ ในเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะในปี สองพัน ยี่สิบห้า นะที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับนอกจากนี้ทาง Seteno Research นะก็มีการคาดการณ์นะว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ย Bitcoin จะไปถึงไปแตะที่ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ บี ที ซี แล้วก็ Ethereum จะไปแตะที่ประมาณสัก แปดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทาง BlackRock เองนะก็ได้รับการอนุมัติเป็นสินทรัพย์สำรองนะครับ BlackRock Build นะได้รับการอนุมัติสินทรัพย์เป็น สินทรัพย์สำรองสำหรับ Stablecoin ของ BlackRock นะตัว Flex ยู เอส ดี Stablecoin นะครับ ซึ่งเมื่อ วันพฤหัสที่ผ่านมานะทาง Flex Finance นะประกาศว่าข้อเสนอจาก Security นะครับซึ่งเป็น Broker Broker Dealer ของกองทุนตลาด เงินแบบโทเค็นของ BlackRock นะครับได้รับการอนุมัติอย่างรวดเร็วนะจากการกำกับดูแล ดาว นะครับ Decentralized Autonomous Organization นะของทาง Flex Finance นะครับทำให้โครงการสามารถเดินหน้าพัฒนาเหรียญ Stablecoin ตัวใหม่ชื่อ เอฟ อาร์ เอ็กซ์ ยู เอส ดี ได้นะครับ ซึ่ง เอฟ อาร์ เอ็กซ์ ยู เอส ดี จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถแปลงเหรียญเป็นสกุลเงิน fiat ได้โดยตรงนะผ่านความร่วมมือกับ Paxos นะครับ ตามที่ระบุในข้อเสนอที่มีการพูดคุยกันเมื่อเดือนที่แล้วนะนอกจากนี้ทาง Flex นั้นเนี่ยได้เริ่มต้นความพยายามที่จะ เข้าถึงบัญชีหลักของธนาคารกลางสหรัฐนะครับโดยบัญชีนี้ ถือเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มความน่าเชื่อถือและศักยภาพในตลาดการเงินของ ของโปรเจกต์นะครับซึ่งหากสำเร็จนั้นเนี่ยจะช่วยเปิดโอกาสให้ เอฟ อาร์ เอ็กซ์ ยู เอส ดี ได้รับการยอมรับในวงกว้างขึ้นนะครับและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรม Stablecoin ได้ด้วยนะ ก็เรียกว่าสนามแข่งขัน Stablecoin นั้นเนี่ย เริ่มจะมี เจ้าใหญ่ๆลงมาเล่นเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ของ Ripple เองก็มี อาร์ แอล ยู เอส ดี นะ BlackRock ก็จะมี Stablecoin ด้วยเหมือนกันนะครับ โดยคุณสมบัติเด่นนะของทาง เอฟ อาร์ เอ็กซ์ ยู เอส ดี ของ BlackRock นี้นะเนี่ยจะมีสินทรัพย์สำรองที่ถืออยู่ในกองทุน Build ของ BlackRock นะครับซึ่งลงทุนในเงินสดตั๋วเงินคลังของสหรัฐและ Repurchase Agreement ทำให้ Stablecoin ตัวนี้นั้นเนี่ยมีความมั่นคงและความน่าเชื่อถือ สูงเหมือนกันนะครับ ซึ่งการอนุมัติใช้ Build เป็นสินทรัพย์สำรองไม่เพียงแต่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือของ Flex ยู เอส ดี นะแต่จะช่วยเสริมความเชื่อมั่นนะครับในตลาด Stablecoin และแสดงให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนร่วมกับโครงสร้าง ทางการเงินแบบดั้งเดิมในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งตัว Build นี้นั้นเนี่ย ก็จะนะครับอยู่ในรันอยู่บนบล็อกเชนมี Ethereum นะ Aptos Arbitrum นะครับ เอ แวก Optimism นะครับและก็ Polygon นะ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในโลกของคริปโตในตอนนี้นะ ส่วน Bitcoin นะตัวผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เป็นหนึ่งปีหลัง หลัง halving แล้วก็หลังปีเลือกตั้งนะถ้าจะเปรียบเทียบกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็น ปีที่เป็นปีหลังเลือกตั้งหนึ่งปีแล้วก็ปีหลัง halving หนึ่งปีนั้นเนี่ย ในช่วงมกรา กุมภามีนาเนี่ยบวกนะมาโดยตลอดเลยนะมกรานี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะบวกนะเหมือนที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด นะปี สองพันสิบเจ็ด นั้นเนี่ยเราเห็นว่าเดือนมกราติดลบนะครับ ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปในช่วงกุมภาพันธ์ มีนาคมนะครับแล้วก็เอพริลนะแต่ว่า ปี สองพันสิบเจ็ด นะที่ติดลบนั่นเนี่ยเพราะว่าเดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก นะครับก่อนจะเข้ามกราคมปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยบวกค่อนข้างเยอะนะประมาณสัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัว Bitcoin ดังนั้นปี สองพันสิบเจ็ด ก็คูลดาวน์ลงมานิดหน่อยนะติดลบ สิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เน้นเนี่ยเราติดลบมาแล้วนะ สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นต้องมาลุ้นกันว่ามกราคมนี้จะ บวกหรือเปล่านะสำหรับราคาของตัว Bitcoin นะครับ ซึ่ง Bitcoin เองตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสัก เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ในช่วง cycle ที่ผ่านมานั้นเนี่ย Bitcoin ถ้าเกิดเราใช้ตัว Fibonacci Retracement วัดนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin นั้นเนี่ย ทำจุดสูงสุดนะครับในในระดับ Fibonacci Retracement ที่ สาม ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นครั้งนี้ถ้าทำซ้ำนะถ้าเกิดว่าจากจุดสูงสุดใน cycle ที่แล้วมาถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยที่ระดับประมาณสัก สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย Bitcoin จะไปแตะที่ประมาณสัก สองแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะ ในช่วง cycle ที่แล้วและที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี เนี่ย Bitcoin อยู่ที่ระดับประมาณสัก สามหมื่น เหรียญนะครับ ในช่วงมกราคมนะครับ test มาตรงนี้ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นเนี่ยแค่ไปแตะที่ระดับสัก สองร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยก็คงจะเริ่มทยอยออกแล้วนะเริ่มทยอยขายแล้วนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับใน cycle นี้ ส่วนมูลค่าตลาดทั้งหมดนะของตลาดคริปโตนะครับ ซึ่งถ้าใช้ Fibonacci Retracement วัดนั้นเนี่ย ตอนที่ทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ สามจุดสามสาม ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในช่วง cycle ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ตัวมูลค่าตลาดของคริปโตนะ ไปแตะสูงสุดที่ระดับ Fibonacci สี่ร้อยยี่สิบสาม เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนนั้นระดับตัวมูลค่าตลาดคริปโตสูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเก้าหก ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ดังนั้น cycle นี้นะถ้าไปแตะนะครับถ้าวัดจากจุดสูงสุดครั้งที่แล้วนะครับ จนมาถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยถ้าไปแตะที่เลเวลเดียวกันเนี่ยมูลค่าตลาดคริปโตจะไปแตะที่ สิบ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะ ซึ่ง ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ cycle นี้ไม่แน่ใจจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก แปด หกถึงสิบนะครับอาจจะอยู่ในเลเวลนี้นะ และตัว <coughs> มูลค่านะของตลาดคริปโตเองนะครับตอนนี้ มาแตะที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วนะสำหรับ Total ทูนะเป็นมูลค่าตลาด Altcoin ที่รวมตัว Ethereum ด้วยนะ ซึ่งถ้าทำซ้ำเหมือน cycle ที่ผ่านมานั้นเนี่ย แตะจุดสูงสุดที่ระดับประมาณสัก สาม ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวจะทำให้มูลค่าตลาด Altcoin นั้นเนี่ยไปแตะที่ประมาณสักเกือบ ห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะ แล้วก็ Total Three นะเป็นมูลค่าตลาดตัว Altcoin นะครับที่ไม่รวมตัว Ethereum นะ ถ้าเกิดเราจะใช้ Fibonacci Retracement วัดนั้นเนี่ย cycle ที่ผ่านมานะไปแตะนะ ประมาณสักเกือบจะ เกือบจะประมาณสักสาม หกสิบ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้น cycle นี้ถ้าไปแตะในเลเวลเดียวกันนะก็ อาจจะเห็นนะว่าตัวมูลค่าตลาดตัว altcoin total T ที่ไม่รวมตัว Ethereum ด้วยนะเนี่ย ที่ปัจจุบันมีมูลค่าตลาดเกือบจะหนึ่งล้านล้านเหรียญแล้วนะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบหกจุด เก้า พันล้านเหรียญนะครับ ถ้าไปแตะที่เลเวลเดียวกันนั้นเนี่ยอาจจะเห็นตัวมูลค่าตลาดตัว altcoin เนี่ยไปแตะที่อยู่ที่ประมาณสัก เกือบจะสามล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนภาพรวมนะของตลาด altcoin โดยรวมนะก็ก็ถ้าเกิดเทียบมูลค่าตลาดของตัว เอาคอยนะเทียบกับมูลค่าตลาดของตัว Bitcoin นั้นเนี่ย ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือนะเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับ ส่วน Bitcoin Dominance นะ ดูเหมือนจะปิดนะครับ อยู่ต่ำนะก็เส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้ได้นะครับก็เป็นสัญญาณว่าช่วงนี้ altcoin ทำ performance เริ่มจะทำ performance ได้ดีนะกว่าตัว Bitcoin แล้วนะครับ เรามาไล่ดู altcoin แต่ละตัวบ้างนะ Ethereum นะครับยังอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที เอ่อต่อ อี ที เอช นะครับ ซึ่ง ยังสามารถที่จะรักษาระดับนะ ตรงนี้ไว้ได้อยู่นะครับ Ethereum นั้นเนี่ยยัง ถ้าเกิดเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะยังทำ performance ยังไม่ดีเท่า Bitcoin แล้วแล้วก็ อยู่ต่ำนะกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะครับในช่วงที่ Ethereum bull run นั้นเนี่ย เราจะเห็นก็คือว่าราคาของตัว Ethereum ในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ย จะอยู่เหนือนะเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ นะครับตอนนี้อยู่ต่ำกว่าอยู่นะก็ผมคิดว่าแต่ผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย Ethereum น่าจะทำ performance เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ มีตัว Spot Bit เอ่อ Ethereum อี ที เอฟ นะมี ตัว Real World Asset นะที่ไปมิ้นท์นะบนบน เอ่อบล็อกเชนของ Ethereum เยอะเลยนะมูลค่าเยอะที่สุดนะมี ที วี แอล มี ที วี แอล ที่เยอะที่สุดด้วยนะสำหรับตัว Ethereum นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีนะครับ พุ่งขึ้นมาประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี นี้เนี่ยในช่วง ที่โดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งนะในช่วงปี สองพันสิบหก นะถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ทำ performance ได้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงนั้น จะสังเกตเห็นช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ โดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยทำเป็นประธานาธิบดีนะครับ ช่วงประมาณสักปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ ของสองปีแรกนะของโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงนั้น สองพันสิบหก สองพันสิบแปด เนี่ย Ethereum พุ่งขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยนะ test ที่ตรงนี้อยู่หลายรอบเหมือนกันนะครับหลังจากนั้น วิ่งขึ้นไปนะประมาณสัก จากแนวรับตรงนี้นะขึ้นไปประมาณ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ครั้งนี้ต้องมาลุ้นกันว่า ถ้าทำซ้ำนั้นเนี่ย คงจะเห็น เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะไม่ใช่ Ethereum อันนี้ เอ็กซ์ อาร์ พี นะผมจะเห็น เอ็กซ์ อาร์ พี นั้นเนี่ย พุ่งขึ้นนะครับค่อนข้างรุนแรงเลยนะถ้าทำซ้ำเหมือนช่วง cycle ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยครับในช่วงที่ทำ รับตำแหน่งประธานาธิบดีในช่วงนั้นนะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผมมองว่า ถ้าจะมี Altcoin Spot อี ที เอฟ เกิดขึ้น เอ็กซ์ อาร์ พี ก็น่าจะเป็น อีกตัวหนึ่งแรกๆนะที่อาจจะได้รับการอนุมัตินะต่อจากตัว Ethereum นะผมคิดว่า เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Solana นะเท่าที่ติดตามข่าว มีความเป็นไปได้ที่จะได้รับอนุมัติตัว Spot Altcoin อี ที เอฟ นะ Cardano เองนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ชาวกินสันออกมาพูดนะว่า จะมุ่งมั่นทำตัว Bitcoin DeFi นะครับบนเครือข่ายของตัว Cardano นะครับรวมกับการ เป็น partner นะกับ โปรเจกต์อื่นๆนะ Bitcoin โอ เอส นะครับหรือแม้แต่ตัว เอ็กซ์ อาร์ พี เองด้วยนะ Cardano เองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ราคาพุ่งขึ้นมาประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับมาอยู่ที่หนึ่งเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ เอ ดา ได้แล้วนะ Cardano เทียบในมูลค่าของ Bitcoin นะครับ ยังอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ ได้อยู่นะ ทำ performance ได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะครับ พุ่งขึ้นมาประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะในช่วง ในช่วง หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะ มาดู Dogecoin บ้างนะ Dogecoin ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองนะครับโดยเฉพาะ เมื่อวาน ซี อี โอ ของ X ออกมา โพสต์แล้วนะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นในเรื่องของ X Payment นะครับ ลุ้นกันว่า Dogecoin จะมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างนะแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย Dogecoin Blockchain ไม่น่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับน่าจะมีส่วนร่วมในแง่อื่นนะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานของ Blockchain ของ Dogecoin นั้นเนี่ยน่าจะ ไม่เหมาะนะกับในเรื่องของการทำ ธุรกรรมนะที่ต้องการความรวดเร็วนะ เป็น Proof of Stake ด้วยนะสำหรับตัว Dogecoin นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าจะใช้บล็อกเชนไหนนะถ้าเกิดเขาจะใช้ เทคโนโลยีบล็อกเชนนะจะเป็น ตัวไหนนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี Cardano ไหม Solana Ethereum นะ ซึ่งยังไม่มีการประกาศชัดเจนนะแต่ Dogecoin ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสักสามสิบสามเซนต์นะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบ นั้นเนี่ยเข้ามา test นะที่เลเวลตรงประมาณช่วงนี้นะครับคล้ายๆกันนะ test ประมาณช่วงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปอีกประมาณสัก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า Dogecoin ทำซ้ำนะขึ้นไป เอ่อเหมือนกับช่วง cycle ที่ผ่านมานั้นเนี่ย Bitcoin จะไปแตะเอ้ Dogecoin จะไปแตะที่ประมาณสักสามเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโดสได้นะไม่มีอะไรการันตีนะวันนี้ เอ่อเทียบไม่เห็นนะกับ cycle ที่ผ่านมานะครับ โซนะ มาดูโซน่ากันบ้างโซน่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองนะครับในช่วง cycle ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะผมคิดว่าถ้าที่ตามข่าวเนี่ยโซก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ มีโอกาสที่จะรับ อนุมัติตัว Spot อี ที เอฟ นะครับ ต่อจากตัว Ethereum นะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซนะครับแต่ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะตอนนี้ เอ่ออยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา วิ่งขึ้นไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูตัวอื่นบ้างนะ บี เอ็น บี นะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เจ็ดร้อยห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี เอ็น บี นะครับ ยังอยู่ เหนือนะครับจุดสูงสุดเดิมที่เคยที่เคยทำไว้ใน cycle ที่แล้วอยู่นะสำหรับตัว บี เอ็น บี นะครับ Polkadot นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ Dot Avalanche นะ สามสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ เอ แวก นะครับ ยังอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะแต่ว่ายังไม่สามารถ กลับไปทำจุดสูงสุดเดิมได้นะเคยทำจุดสูงสุดเดิมไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ เอ แวก นะครับ Chainlink Chainlink อยู่ที่ ยี่สิบสอง เหรียญนะครับยัง อยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะครับยังไม่สามารถไปทำจุดสูงสุดเดิมได้นะที่เคยทำไว้ที่ ห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อลิงนะครับ ถ้าจะไปทำได้เนี่ยลิงก์ต้องพุ่งขึ้นไปอีกประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ Matic นะครับ อย่างที่บอก Matic ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทาง Stablecoin ของ BlackRock เนี่ย จะไปรันบนบล็อกเชนของตัว Matic ด้วยนะครับ ราคายัง ไม่สามารถปิดราคาอยู่เหนือเส้น ยี่สิบเอ็ด week เอส เอ็ม เอ ได้อยู่นะสำหรับตัว Matic ค่อนข้างที่จะ ทำจุดในภาพใหญ่นะทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงนะ โอเคมี ลองมาดูตัว meme coin ตัวอื่นๆบ้างนะ cycle นี้เนี่ยผมคิดว่า meme coin ก็น่าจับตามองนะ ตัว บองนะอยู่ที่ประมาณสัก จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสี่นะครับ ผมอ่านข้อมูลของมูลาดนะเขาบอกว่าเขา มูลาดเป็นคนหนึ่งนะที่ สนับสนุน meme coin นะครับแล้วก็ลงทุนใน meme coin ค่อนข้างเยอะนะไปพูดที่งานบล็อกเชนที่สิงคโปร์ด้วยนะในช่วงเดือนที่ผ่านมา มีข้อหนึ่งที่เขาบอกนะว่าในการดูว่า community ของ meme coin ไหนนั้นเนี่ยแข็งแกร่งหรือเปล่านะเขาบอกว่าให้ดูเวลาที่มันย่อตัวลงมานะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมันสามารถที่จะกลับขึ้นไปใหม่ได้ไหมนะแล้วการกลับขึ้นไปใหม่นั้นเนี่ยกลับขึ้นไปใหม่โดยทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นไหมนะจึงเห็นว่าตัวบองนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะนะอย่างช่วงนี้ย่อตัวต่ำมาประมาณสัก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ จากนั้นนะวิ่งกลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นกว่าเดิมเลยนะ ครั้งนี้เหมือนกันนะย่อตัวต่ำลงมานะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็วิ่งขึ้นไปนะอีกประมาณสัก ย่อตัวต่ำมาครั้งที่สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็วิ่งขึ้นไปประมาณสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดแท่งเทียนจุดสูงสุดที่สูงขึ้นด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็เข้าทฤษฎีของมูลาเหมือนกันนะว่า แปลว่า community ของเหรียญพวกนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับสามารถที่จะ ย่อตัวลงมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ วิ่งกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ไม่มีอะไรการันตีนะเอ่ออย่างที่ผมโชว์ในคลิปเมื่อวานนั้นเนี่ยหลายๆเหรียญก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อฮือฮานะครับในช่วง cycle cycle ในแต่ละ cycle นะแต่ไม่สามารถที่จะรอดไปได้นะข้ามอีก cycle หนึ่งไปได้ดังนั้นเพื่อนเองก็ต้องระวังด้วยนะตัว meme coin เนี่ย cycle ค่อนข้างเร็วนะครับเข้าแล้วเข้าแล้วต้องออกให้ทันนะแล้วก็สำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้เยอะนั้นเนี่ยก็อาจจะ ลองกระจายมาที่ meme coin ด้วยก็ได้นะ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะแต่ว่า เราเห็นถ้าเกิดใช้มันเป็นโอกาสนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะในมีในพวก meme coin นะส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มีการกระจายลง meme coin นะอย่างโดสคอยด้วยเหมือนกันนะมีเปเป้บางส่วนนะแต่เป็นส่วนน้อยนะ บองนี้นั่นเนี่ยยัง ลุ้นอยู่นะว่าจะยังไม่ได้ลงนะแต่ว่าก็ ลุ้นอยู่ว่าจะมาแตะที่เส้น trend line ตรงนี้หรือเปล่านะถ้ามาแตะตรงนี้คงจะ ลองกระจายลงมาตรงนี้สักส่วนหนึ่งด้วยนะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับภาพรวมของตลาดคริปโตที่เกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะหลาย coin ก็ วิ่งขึ้นมานะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะตัว เอ ได้ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี สามารถที่จะมี Market Cap แซงนะตัว ยู เอส ดี ที ได้แล้วนะ ยู เอส ดี ที เนี่ย มูลค่าตลาดค่อนข้างที่จะย่อตัวต่ำลงนะหลังจากที่มีการ โดนถอดออกนะจากกฎหมายมิก้าที่ยุโรปนะ ก็แต่ผมคิดว่ายัง ยังไม่ได้ Market Cap ยังไม่ได้ร่วงลงแบบ มีนัยสำคัญจนน่ากลัวสักเท่าไหร่นักนะ เพราะว่า ดูจาก Market Share ของตัว Stablecoin ยู เอส ดี ที เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่เอเชียนะครับ แต่ก็ต้องจับตาดูนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครถือ Stablecoin เนี่ยก็ควรจะ กระจายนะไม่ควรจะถืออยู่ที่ stablecoin stablecoin ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ลองดู market cap ของ stablecoin ยู เอส ดี ซี บ้างนะ ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วง เจ็ดวันที่ผ่านมานะ ก็เพิ่มขึ้นนะ จาก สี่สิบสามจุดหกจุดห้าหก พันล้านเหรียญนะขึ้นมาประมาณสักสี่สิบสี่นะ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ